สวัสดีครับ นี่ฝรั่งไส้แดงไต้หวันนะครับ ลูกใหญ่ นะครับ วันนี้น่าจะเป็นฝรั่งแตงโม นะลูกใหญ่ครับเนี่ย ผิวสวยงามนะครับใช้ถุงห่อ นะ ขนาดนี้ ประมาณเหรียญสิบนะครับนี่เหรียญสิบ อย่างนี้ห่อได้แล้วนะครับเหรียญสิบ อันนี้ยังห่อไม่ได้นะครับ ขนาดนี้มันเล็กไปนะครับ เล็กไป อันนี้ยังห่อไม่ได้นะครับ นะ ใช้เวลาห่อนะครับ อ่าสองเดือนครึ่งนะครับสองเดือนครึ่ง อันนี้ผมห่อตั้งแต่วันที่ หนึ่งมกรานะครับนะหนึ่งมกราคม วันนี้วันที่สิบสี่มีนานะครับ ก็ประมาณสองเดือนครึ่งพอดีนะครับ ได้ทาน นะลูกใหญ่ครับ ลูกใหญ่นี่ ขาวสวยนะครับ สองเดือนครึ่งนะครับ สวัสดีครับ